สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกนะครับของนะที่มาจากประเทศไทยทุกท่านนะครับนะผมป้อมฮะนะครับสมายไทยอีโคทัวร์ครับนะครับ ในขณะนี้ผมยืนอยู่ในนะครับออฟฟิศของพวกเรานะครับที่อยู่ในนะครับปักเซนะครับ ซึ่งอยู่ตรงหน้าด่านเลยนะครับ ทุกท่านที่เดินทางเข้ามาเที่ยวในลาวตอนใต้นะครับ ก็ต้องมานะครับสแตมป์นะครับเพื่อทำหนังสือเดินทางเข้าสู่เมืองปากเซ หรือไปเที่ยวน้ำตกหลีผีคอนพะเพ็งต่อไปนะครับอาออฟฟิศของเราเนี่ยตั้งอยู่ในเรียกว่าตั้งอยู่ที่หน้าด่านตรวจคนเข้าเมืองเลยนะครับ ความสำเร็จในวันนี้นะครับนะครับ แล้วก็ความทุ่มเทในวันนี้นะครับ ก็มาจากคนชื่อเวียงไซเนี่ยนะครับนะครับพี่ๆครับ โทรเข้าไปที่ออฟฟิศก็เจอแต่ป้อม ป้อมก็ให้รายละเอียดทุกอย่างนะครับ เพื่อจะเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในนี้ จะต้องพักที่ไหนทานยังไงการเดินทางยากลำบากไหมอะไรเงี้ยนะครับ แต่คนที่จะดูแลนะครับพี่ๆทุกท่านและก็สมาชิกทุกท่านเนี่ยนะครับ ก็คือเวียงไซเนี่ยนะครับนะครับเเวียงไซนั้นเป็นนะครับเป็นผู้จัดการในลาวตอนใต้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นบรรยากาศออฟฟิศนะครับนะครับ อันนี้เป็น ตาการท่องเที่ยวนะนะครับของประเทศลาวในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน นะครับ ก็พวกเราก็ใช้สัญลักษณ์นี้มานะครับติดออฟฟิศกันนะครับในกับทุกบริษัทนะครับนะฮะนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับในส่วนของตัวที่เป็นออฟฟิศของพวกเรานะฮะก็เป็นเล็กๆนะครับ แต่ก็อบอุ่นนะฮะในลาวตอนใต้แห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเอ่อนะฮะสภาพนะฮะความเป็นอยู่ของพวกเรานะฮะที่อยู่ที่นี่นะครับ ก็วันนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะฮะน้องๆก็เริ่มทยอยกลับกันไปนะครับก็ให้เห็นบรรยากาศนะฮะนะครับสมายไทยอีโคทัวร์นะครับทัวร์คุณภาพนะฮะเดินทางนะครับอยู่ในลาวทั้งตอนใต้ตอนกลางแล้วก็ตอนเหนือนะครับนะครับ โดยมีนะครับทีมงานอันเข้มแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ผมได้กล่าวไว้แล้วว่าเป็นเบไซนะฮะนะครับผู้จัดการที่อยู่ในลาวตอนใต้เอง หรือว่าสมาชิกนะครับ หรือว่าทีมไกด์ลาวที่เข้มแข็งนะครับ ในการให้บริการนะฮะนะครับวิดีโอนี้มีจุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อที่จะนะครับเพิ่มความมั่นใจนะครับให้กับทางคณะทัวร์นะครับที่ซื้อทัวร์กับเราแล้วก็เดินทางเข้ามาเที่ยวในลาวนะครับ อันนี้ก็เป็นนะออฟฟิศของพวกเรานะที่อยู่ในลาวนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่เข้าชมคลิปวิดีโอสั้นๆแห่งนี้นะครับ ผมป้อมสมัยไทยครับลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Got a boyfriend now, he's my dearest pal. He'll always catch me when I fall. He always there when I call. Got a boyfriend now, so it took so loud. Even in the crowded house, he always shows what he got. I share my dreams and all my stories. I don't think I need my diary. If you're teasing me, don't you worry. I will keep you in my memories. When my boyfriend smiles, the world seems all mine, and all the day seems truly fine. Make me reach up for the sky.